อ่าสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ โซเซตไลฟ์นะครับผม แล้วก็อยู่กับหน้าจอมือถือของผมนั่นเองนะฮะ ก็วันนี้จะมาสอนวิธีการ ทำให้ Minecraft PE เนี่ย สามารถกดคลิกขวาได้ครับ ก็ตอนตอนแรกเนี่ยโทรศัพท์ผมเนี่ยไม่สามารถกดคลิกขวาได้นะครับ เวลา เล่นเกมนะครับ คือมันกดกดไม่ติดเลยนะครับ ทั้งที่เมาส์ไม่มีปัญหาอะไร นะครับ แต่ว่า มันสามารถแก้ได้นะครับ โดยมี วิธีดังนี้ฮะ ก็ เข้ามาที่ setting ครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่เปิดผู้ไอโหมดผู้พัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ มาเปิดก่อน นะครับ ใน about device นะครับผม แล้วก็มาเลือกที่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องเวอร์ชัน ใช่ แล้วก็ build number นะครับ เปิดก่อนนะครับ พอเปิดเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็พิมพ์ search ในโทรในหน้า search ตรงนี้เลยครับว่า monitoring นะครับ เนี่ย มันจะขึ้นมาตรงนี้นะครับ disable permissions monitoring นะครับ ก็กดเข้ามาเลยครับ ภาษาไทยนี่ผมไม่แน่ใจนะ ผมแนะนำว่าให้ หาใน ให้เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ ปัญหามันจะง่ายกว่า นะครับ เนี่ย มันก็จะอยู่ในโหมดไอผู้พัฒนาซอฟต์แวร์แหละครับ อืม โอเค นะครับ ก็ ตอนแรกมันจะเปิดอยู่นะครับ เอ้ย ตอนแรกมันจะปิดอยู่นะครับ ให้เปิดกดเปิดไว้ แล้วทีนี้ก็สามารถเข้าเล่นเกมได้เลยครับ ก็สามารถกดคลิกขวาได้แล้วฮะ โอเค ใครที่ลองทำแล้ว ใช้ได้หรือไม่ได้นี่คอมเมนต์ได้นะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับผม